โคเนื้อสายพันธุ์วากิว สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดหนองคาย ขอเสนอทางเลือกใหม่สำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงโค ซึ่งปัจจุบันโคเนื้อในพื้นที่จังหวัดหนองคายมีหลายสายพันธุ์ แต่จะขอเสนอโคเนื้อสายพันธุ์วากิว เป็นโคเนื้อสายพันธุ์พื้นเมืองของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งกำลังเป็นที่ต้องการของตลาดระดับสูง เช่น ร้านสเต็ก ภัตตาคาร และโรงแรม โคเนื้อวากิวจะมีจุดเด่น หนึ่ง ไขมันแทรกสูง สอง ไขมันมีองค์ประกอบที่นุ่มไม่มีไขมันอิ่มตัว มีรสชาติดี สาม มีเนื้อละเอียดกว่า สี่ ไม่มีไขมันหุ้มสันมาก ห้า หน้าตัดเนื้อสันใหญ่ หก ผลผลิตสูง การผลิตโคเนื้อสายพันธุ์วากิว หนึ่ง คลอดง่าย สอง มีความสมบูรณ์พันธุ์สูง สาม เลี้ยงง่าย เชื่อง สี่ ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้กว้าง ห้า วัวเพศเมียถึงวัยเจริญพันธุ์เร็ว ดังนั้นจึงอยากให้เกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อหันมาเลี้ยงโคเนื้อกันเยอะๆนะคะ